ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือนที่ ห้า ในหัวข้อเรื่อง เอกลักษณ์ของตำแหน่งที่ศิษยาภิบาล และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปฏิบัติ และการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ เอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราได้ระบุของประธานหรือตำแหน่งของพันธกรทั้งห้าในพระกายของพระคริสต์ ได้แก่ อัครทูต ผู้เผยพระวจนะ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ศิษยาภิบาล และอาจารย์ โดยผ่านของประธานและตำแหน่งของพันธกรเหล่านี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างคริสตจักรของพระองค์ขึ้น โดยให้แน่ใจว่าสมาชิกทุกคนได้รับการเตรียมพร้อมสำหรับงานรับใช้ อย่างไรก็ตาม ในบรรดาหน้าที่ตำแหน่งของพันธกรทั้งหมด พระเจ้าทรงถือว่าพันธกิจของศิษยาภิบาลมีความรับผิดชอบโดยตรงต่อคริสตจักร ในขณะที่บางคนอาจทำหน้าที่เป็นศิษยาภิบาลเป็นระยะเวลาหนึ่งตามพระบัญชาของพระเจ้า พวกเขาอาจไม่จำเป็นต้องได้รับการทรงเรียกให้ดำรงตำแหน่งศิษยาภิบาล บางคนคิดว่าการเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าหมายความว่าจะต้องเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักร แต่ไม่ใช่เลย การเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรเป็นงานที่มีเอกลักษณ์ และการก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนี้โดยไม่ได้รับการทรงเรียกที่เฉพาะเจาะจงจากพระเจ้า อาจนำไปสู่ความเสียใจอย่างมาก พี่น้องคะ หน้าที่ของศิษยาภิบาลเป็นการทรงเรียกและความสามารถที่พิเศษ ในการจัดการกับปัญหาของผู้คนเป็นประจำ เมื่อผู้ที่ไม่ได้รับการทรงเรียกให้เป็นศิษยาภิบาล รับบทบาทนั้น ภาระและความท้าทายของผู้คนอาจกดดันพวกเขาอย่างหนัก ปัญหาบางอย่างที่สมาชิกร่วมแบ่งปันอาจส่งผลต่อพวกเขา ทำให้พวกเขาประสบกับความยากลำบากที่คล้ายคลึงกัน ต้องใช้ฤทธิ์อำนาจจากพระเจ้าเพื่อจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าว นี่คือสาเหตุที่พันธกรบางคนพบว่า ตนเองตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์เดียวกัน ที่พวกเขาพยายามช่วยแก้ไขหลังจากให้คำปรึกษากับผู้อื่น นั่นเป็นเพราะการให้คำปรึกษาไม่ได้ทำโดยมีการทรงเรียกให้เป็นศิษยาภิบาล หรือมีความสามารถในการเป็นศิษยาภิบาล ดังนั้นการอยู่ในการทรงเรียกจึงเป็นสิ่งที่คุ้มค่า พี่น้องคะ นี่คือสาเหตุที่สำคัญที่ต้องสอนลูกๆของพระเจ้า เพราะหลายคนไม่รู้ถึงความแตกต่างระหว่างตำแหน่งต่างๆ และวิธีที่พวกเขาปฏิบัติตามแผนการของพระเจ้า และขอขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างคริสตจักรของพระองค์ ฝึกฝนและเตรียมคนงานของพระองค์ให้พร้อมสำหรับภารกิจที่อยู่ตรงหน้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงจัดวางพันธกรไว้ ในพระกายของพระคริสต์ ตามพระปัญญาของพระเจ้า ข้าพระองค์ดำเนินชีวิต ตามการทรงเรียกที่สมบูรณ์ของข้าพระองค์ ทำงานในพระคุณ และความสามารถที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า คนงานที่เหมาะสมกำลังได้รับการจัดเตรียม และจัดตำแหน่งเพื่อทำงานของพันธกิจ นำมาซึ่งการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ และสร้างคริสตจักรเพื่อพระสิริของพระเจ้า งานของพระองค์เจริญรุ่งเรือง และขยายตัวในความชอบธรรม ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์